ร้านที่คนพื้นที่แนะนำมาก๋วยเตี๋ยวกับข้าวหน้าไก่จานละแค่ 50 บาทแต่ให้เครื่องอย่างแน่นให้ตักแบบไม่อั้นของหวานเพียบเปิดยาวถึงเที่ยงคืนเลยทุกคนนี่ก็มาที่ร้านชาชักwow
เกี๊ยว วัน
นะอยู่ลาดพร้าว122แหมชื่อเท่งมาร้านนี้ร้านเดียวครบมีทั้งเมนูของข้าวของหวานเลยคนพื้นที่แนะนำมาว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยคือต้องสั่งเลยเพราะขายแค่ชามละ
จริง คน เพราะ
50 บาท แต่ตักไม่หยุดเครื่องอย่างแน่น มาพร้อมเครื่องปรุงที่ร้านบอกว่าคั่วเองทำเองหมดเลยส้มแบบเข้มๆพริกขั่วแบบเน้นๆเกี๊ยวกรอบไม่อั้นแบบเป็นถังๆแบบนี้ทุกคนผักก็ฟรี
มา น้ำ แล้ว
50 บาทคุ้มมากก็สั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มาร้านทุกคนเครื่องเยอะเวอร์ทั้งเนื้อไก่เลือดข้อเท้าต่างๆ
วันนี้
ครบก๋วยเตี๋ยวไก่นะรสชาติถูกต้องมากหวานนำนิดๆกลมกล่อมเกี๊ยวนะใส่ไปเลยจุกๆ
แล้ว และ
ไม่ต้องยั้งทุกคนเข้าใจเลยทำไมคนพื้นที่ถึงแนะนำคุ้มจริงเมนูหนึ่งคือนี่เลยทุกคนข้าวหน้าไก่เนื้อไก่นุ่มมากตัวนี้อย่างเด็ดทุกคนมีความหวานหวานๆเค็มๆกินกับน้ำส้มนิดนึงนะตัดกันดีมากฝั่งของหวานเครื่องดื่มเนี่ยก็มีให้เลือกอย่างเยอะทุกคนใครชอบของหวานนะมาร้านนี้ได้เลยตัวแรกชาชักwow
เข้า อีก ซอส แล้ว ตัว
จะเป็น feel ชาใต้แบบเข้มข้นเลยทุกคนชอบหวานหวานๆนะแนะนำเลยสามารถเลือกความหวานได้ด้วยนะร้านนี้ขนมปังฝอยทองลาวานี้อร่อยมาก
ใคร ขนม
หวานมันนัวแบบที่สุดก็ยังมีเมนูให้เลือกเยอะมากทุกคนไอติมทอดโรตีกรอบต่างๆ
แล้ว
คือครบ และเขาเสิร์ฟชาร้อนแบบนี้ด้วยฟรีเลยนะเนี่ยล้างคอดีมากลองตามมาทุกคนร้านชาชักwow
มาลอง
ราคามิตรภาพอยู่ในซอยลาดพร้าว 122 ถึงเที่ยงคืนเลยทุกคนไปลองกันได้นะ
เปิด